เนี่ยนายเห็นนั่นไหมขวามือนายเห็นวัวปะดูนะดูนะ
ว่าไง
นี่ไงฉันเหมือนวัวเลย
ดูอยู่ อ๋อให้ดูแค่นั้นนะ
เออเงียบเงียบทำไมโถ่มุกไม่ฮาก็แค่บอกว่าไม่ฮาไม่ต้องเป็นต้องเงียบเว้ย
เฮ้ย เรารู้จักนี่ไหมแอนชแมน
ไหนแอชแมนฮึบเอ้ยเอามาทำไมเดี๋ยวเราเข้าป่าเพื่อที่จะมาตั้งแคมป์แบบว่ารอดูช่วงแบบทางช้างเผือกรอดูฝนดาวตกแต่นายมาเอาหน้ากากแอนท์แมนซูเปอร์ฮีโร่มาเพื่อ
เอ้าก็ชอบ
ก็ชอบไปเถอะ
เอ้า ก็ชอบ
โอ้ยป่าแถวนี้มัน
แต่แอนแมนมันปล่อยพลังได้ป่าวะ
ไม่ได้มันปล่อยไม่ได้มันเก่งนะเว้ยมันหดได้นะเว้ยตัวละครอ่ะเฮ้ยแต่ว่าเคฮะป่าเราอยู่ช่วงไม่ค่อยลึกเท่าไหร่ใช่ไหมเราเข้าไปลึกให้ลึกกว่านี้ไหม
ได้นะมันอาจจะมี
นั่นดิเฮ้ยตกใจหมดเลย
จริงๆแล้วมันเฮ้ย
เอออ้าวสวัสดีหนุ่มๆ
แถวนี้มีคนด้วยเหรอเพื่อน
กูว่าเราน่าสงสารมากเราถอดหมวกไหม
สวัสดีครับไอ้ถอดหมวกสวัสดีครับผม
เออมาตั้งแคมป์สินะ
อ๋อใช่ครับคุณลุงก็เหมือนกันใช่ไหมครับเนี่ย
โอ้ยอย่าเรียกลุงสิเพิ่งอายุประมาณ35เองเอาเรียกคุณน้าแล้วกัน
ได้แล้วครับคุณตา
หนวด
เฮ้ย
เฟิร์มเหมือนน้องฉันเลย
อ๋อคุณน้าได้ครับคุณน้า
อ๋อนั่นแหละก็ยังไงก็ระวังพวกเสือพวกป่าสิงกระทิงแรดด้วยแล้วกันนะที่นี่มันอันตรายเนี่ย
อ๋อได้ครับผม
แล้วก็แนะนำอีกอย่างหนึ่งห้ามออกมาตอนกลางคืนเด็ดขาด
ไม่มีไหม
อ้าว
อ้าว
ทำไมล่ะครับ
มันมีสิ่งมีชีวิตที่เขาล่ำลือกันว่าน่ากลัวเป็นพิเศษอยู่แถวนี้นะ
อ๋อแล้วมันเป็นไงฮะ
เอ้ยพวก
อยากรู้มากเลยอะ
แบบ สัตว์อันตรายหรือเปล่า
อ๋อมันชอบจับคนนะไปเล่นอะไรบางอย่างเอาไว้กินที่หลังน่ะ
เอาไว้กินที่หลังคุณน่ากลัวเลยงั้นไปเจอกันนะครับผมรีบก่อนที่พระอาทิตย์จะตกดินด้วย
โอ้
อ๋อเจอกันหนุ่มๆ
เจอกันครับ
ไปไป ไปข้างหน้าไปตั้งแคมป์ต่อ
นายคิดว่าเรื่องจริงไหม
ไม่แน่ใจว่ะ
ครับ Official
โอเคแคมป์พวกเราก็น่าจะเสร็จประมาณนี้แล้วเนาะ
นี่ มุมดีเลย
โอเคใช่ไหมสวยดูดิโหมีดาวด้วยเพื่อนมีพระจันทร์ซ้ายมือด้วย
นี่ และกูเอาวันนี้มา
เฮ้ยแต่เราต้องรีบเข้านอนนะเพื่อนเอ้ยนาพัดลมด้วยเหรอ
ใช่นี่ไงล่ะหมุน
เดี๋ยวเราต้องรีบเข้านอนนะเพื่อนเขาบอกว่าเราห้ามอยู่ช่วงตอนคืนเดี๋ยวมันจะมีพวกสิ่งไม่ดีมาจับเราไป
เขาหลอกเราสามีเขาก็ไม่อยากให้แบบมาจากนี้แหละมั้ง
อ๋อเหรอ โอ้ก็เป็นไปได้นะใช่ไหมนะเอางั้นเดี๋ยวงั้นก่อนนอนเราบินโดรนแบบถ่ายบรรยากาศรอบๆหน่อยปะ
จริง จะเก็บภาพดาวดวงดาว
ไปบินเลย
ไปเลย
โดนซื้อแพงด้วย RCM โอเคบินโดรนเรียบร้อยแล้วเพื่อน
มุมดีมุมดี
โอ้ย ใช่นะดูดิดาวเต็มเลยว้าวสวยมาก
เนี่ยคืนที่ดาวเต็มฟ้าชั้นจินตนาการอ่ะเป็นภาพเงิน
ไหนดูเราดินี่เราเห็นเราด้วยเห็นไหมข้างล่างเห็นเราด้วย
ชูมือบอกมือบอกมือ
เดี๋ยวลองดูทางอื่นนี้มันมีทางอื่นอะไรให้ส่องอีกป่ะอันนี้แบบพวกมีสัตว์ป่ามีพวกสิ่งพอดีอะไรเงี้ยเอ้าเดี๋ยว
อ้าว
ขวามือนั่นลุงป่ะ เอาเขาตั้งแคมป์ตรงนี้เหรอโอ้ยทำทรงแบบว่าทำทรงแบบตอนคืนห้ามออกจากป่าอะไรเงี้ยแต่ความจริงก็ตัวเองมันต้องตกปลาอะไรเงี้ยนะ
เห็นไหมมันหลอกเรา ทำเป็นหลอกแหมแต่
เดี๋ยวส่องหน่อยดิเดี๋ยวตอนเช้าเรามาขอปลาเขาหน่อยไหมเอาไหม
ก็ดีนะ
อะไรเงี้ยเฮ้ยเขาเป็นอะไรอ่ะ
ก็ดีนะเฮ้ยเดี๋ยว
เป็นอะไรอ่ะ
ไม่รู้เป็นไรวะ
เฮ้ยเขาดูเหมือนปวดหัวนะเพื่อนเขาไม่สบายหรือเปล่าวะเฮ้ยอะไรอ่ะ
ฮะ
จู่ๆเขายังไม่เสียงอะไรบางอย่างแล้วเขาก็แปลงร่างเพื่อนเห็นไหมน่ะโอ้ย
อะไร
ตัวอะไรอะ
ตัวอะไรวะ
ไม่รู้เสื้อผ้าเขาฉีกขาดหมดเลยเราคิดว่าเรารีบกลับกันดีกว่าวะเฮ้ยเดี๋ยว
เฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ย
นะ
มันเห็นเหรอ
มันเดินตามมาแย่แล้วเขียไปเร็วไปเร็วไปเร็วเฮ้ยเฮ้ยลงมาเร็วลงมาเร็วลงมาเร็วเฮ้ยเฮ้ย
สามีโดนกลับ สามี มันมาแล้วมันมาแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย
สามี
มันมาแล้วเพื่อนเฮ้ยลุงผมขอโทษครับที่แอบดูเขียไปเร็วไปเร็วไปเร็วเฮ้ย
ขอโทษไปไหนไป
ไอ้ทำไมน้ำไม่ไปทางขวาล่ะไอ้แย่งก่อนก็ได้เจอกันเจอกัน
โอเคไปเจอกัน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยผมว่ามันจะไม่ตามมาเร็วๆนี้ด้วยโอเคตัวบ้าเลยวะเนี่ยโอ้ยตกใจหมดแล้วสติ
ฉันกำลังตามนายอยู่เพื่อนฉันกำลังตามนายอยู่
สติต้องมาสติต้องมาโอ้ยโอ้ยเหมือนเราจะรอดแล้วใช่ไหมเนี่ยโอ้ยสติมาปัญญาเกิดโอเคงั้นแอบตรงนี้น่าจะเนียนนะเนี่ยคิวยะนายอยู่ไหนอะเสียงอะไรวะเอ้ยอย่าเข้ามานะเว้ยอย่า เฮ้ยเฮ้ยเรายังไม่ตายเหรอวะเนี่ยอยู่คิวยะคิวยะตื่นแล้วเพื่อนเราอยู่ไหนก็ไม่รู้เพื่อนเราน่าจะโดนไอตัวอะไรนั่นจับมันแน่เลยอะไอตัวที่ลุงมันบอกว่าถ้าเราโดนจับอะมันจะจับเราไว้กินเล่นเราเอาไว้กินเล่นกินที่หลังอะทุกอย่างที่ลุงเขาบอกอะแล้วลุงเขาเป็นเองด้วย
ว่า มัน แล้วมัน ลุงมันเป็นคนเป็นเองไม่ใช่หรอวะ
นั่นดิ
เอ้ยมีใครอยู่ไหม
ดูอย่าเสียงนะ ฉันว่าให้เสียงมันมาจากข้างหน้าหน้าแน่เลยว่ะเฮ้ย
อะไร ใช่หรอ
มีอะไรที่สามารถงัดออกไปได้ไหมไม่มีเหรอเพื่อน
ไม่มีเลยเรา
เราไปหาเอาดาบหน้าดีกว่าพวกงงพวกงัดละ
งั้น เราต้องไปข้างหน้าหรอ
ใช่ฉันว่าเราต้องไปข้างหน้าว่ะเคีย
เฮ้ย
เฮ้ยแซมมี่อย่างฉันจะไม่มีทางตายแน่นอนเจออะไร
เมื่อกี้มันเห็นฉันมือเห็นมืออะไรบ้าง
มืออะไร มันคงไม่อยู่แถวนี้หรอมั้งตอนเนี้ย
ไม่รู้
ว้ายอย่ามันเห็นไปแล้วเพื่อนโอ้โห
เฮ้ยแม่มันเห็นละมันเห็น
เราก็สั่งเงียบไปแล้วเอ้ย
เฮ้ยระวังน้ำระวังน้ำ
มัน ตามฉันช่วยด้วยเอ้ย
ระวังน้ำ
โอเค เฮ้ยนายมาตอนไหนวะเนี่ย
อูกระดูก
ว้าเห็นแล้วเว้ยเราคงไม่เป็นรายต่อไปใช่ไหมเราช่วยหาอาวุธเราที่ฆ่ามันได้ไหม
ไม่มี
ไม่มีเลยไม่มีก็วิ่งก่อนวิ่งก่อนเร็ววิ่งก่อนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยวิ่งก่อนแล้วเราก็วิ่งก่อน
วิ่งอยู่ น้ำ
ระวังระวัง
ประต
เฮ้ยูเราเปิดประตูใครก็ได้ช่วยด้วยครับ
ช่วยด้วย
มีแต่น้ำเน่าอ่ะเพื่อนไปต่อไม่ได้เราต้องหาอะไรมางัดกุญแจมาไม่ใช่หากุญแจเราต้องหากุญแจหรือไม่ก็หาอะไรมางัดประตูต้องพูดแบบนี้เฮ้ย
เอาไอเดียวไงดิ มั นจะมีกุญแจได้ไงวะในสถานการณ์แบบนี้มันไม่ได้อยู่ในกล่องหรือเปล่า
โอ้ยเพื่อนหนีแล้วมันมาแล้วทางนี้ไม่ได้
เฮ้ยดักหน้ามันดักหน้า
เฮ้ยขึ้นมาขึ้นมาโอเคไประวังระวังระวังเฮ้ย
ติ ด มันกัดเสื้อกูเมื่อกี้มันกัดเสื้อกู
มันอยู่ไหนวะเนี่ยเรา ต้องหาอะไรงัดประตูอะเฮ้ยอยู่ไหนวะเนี่ยอยู่ไหนวะเนี่ยโอ้ย
สามีได้อยู่ไหนวะสามี
ฉันอยู่หน้าประตูเนี่ยเฮ้ยหรือว่าไฟมันคือเฮ้ย
ว้ามันอยู่หลังกูมันอยู่หลังกู
เฮ้ย ไฟเขียวมาเร็วฉันเจอแล้วไฟคือกุญแจมาเร็วมาเร็วมาเร็วไฟมันคือแค่โยกไฟอ่ะมันเป็นกลไกรับไปเฉยอ่ะโอ้ยโอเค
เอ้า เร็ ว
เข้ามาเข้ามาเร็วฉันว่าประตูนี่เอามันไม่อยู่หรอกน้ำบ้าเลยวะเนี่ย
โอเค
โอ้ยน่าเกลียดจังมันเลยเพื่อนเฮีย
มันถามมายังอ่ะ
มันขูดประตูมันขูดประตูมันจะพังเข้ามาแล้วเฮีย
ไปมาแล้ว
มาพังมาแน่เฮ้ย
มันมาแล้ว
เดี๋ยวบุบ เงียบไว้เงียบไว้เงียบไว้รอมันเดินผ่านไปก่อน เราแอบในน้ำไว้นะ ทำไม ขามันเหมือนม้าเลยอะ เพื่อนแต่วันนี้แหละ ฉันว่าหายใจไม่ออกฉันต้องขึ้นว่ะอุ๊บ เฮ้ยเฮ้ยฮึบ ข้ามไปข้ามไปข้ามไป ข้างหน้าตัวอะไรอะศพเหรอ ฉันต้องขึ้นฉันต้องขึ้นหายใจไปหนึ่ง
เฮ้ยอะไรอะ
ฮึบ เพื่อนลงมา เดี๋ยวศพเพื่อน
มีศพ
ฉันต้องขึ้นหายใจว่ะ สวยไปดูข้ามไปดูข้ามไปดูตามมาตามมา เดี๋ยวตามมา หายใจหายใจขึ้นมาขึ้นมา
มีหัวกะโหลก
ลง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 หายใจหายใจหายใจ โอเคขึ้นฮึบเฮ้ยหัวกะโหลก
โอ้ มีหัวกะโหลกกับหัวกระทิงอยู่ตรงนั้นด้วย
โอเคใช่ไหมเถอะ อุ้ยทำไมเราจะเก็บมาเหรอ
ไม่รู้กูไปก่อนกูด้วย
ไปเร็วไปเร็วไปเร็วเพื่อนขาได้เร็วกว่านี้เราต้องหาทางออกไปกันได้
เขาโลกยังไกลเลยใช่ไหมต้องรีบวิ่ง
จังหวะนี้ เดี๋ยวตาม เฮ้ยเดี๋ยวนะครับแต่รอในข้างหน้าป่ะ
อะไร
ข้างหน้ามันมีหัวกระทิงหัวกะโหลกด้วยหรือเราต้องเก็บมาไปเก็บไปเร็วไปเก็บเร็วไปเก็บเร็วไปเก็บเร็ว
อ๋อใช่แล้ว เก็บ นี่หัวกระทิงอะไรเก็บหัวกะโหลก
เอาฉันเก็บศพมาทำไมเนี่ยเดี๋ยวเก็บเร็วเก็บเร็วเก็บเร็วเก็บมาเก็บมาเก็บมาเก็บหมด
ไม่รู้เฮ้ยมันเห็นเราแต่ไม่มันเราวิ่งมา
เก็บมาหมดเก็บศพด้วยเก็บศพด้วย
เก็บด้วยเหรอ
เร็ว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 กว่านี้เก็บเร็ว
เก็บอยู่เก็บอยู่เก็บอยู่
เร็วกว่านี้
มันดึงออกยามันเล็กกับแซมมี่
โอเค ได้ดึงไว้ฉันรอเอง
โอเคแล้วเราพูด
ทางนี้เว้ยทางนี้เว้ยตามมาทางนี้
ทางนู้นเนื้อแซมมี่อร่อยเนื้อแซมมี่อร่อย
ทางนี้ทางนี้ ฮึบ วิ่งสวนกระแสทาราสวยลองมาเดินไปลองเดินไป
มัน ขาดอะไรอีกหรือเปล่า
ฉันว่าดูไปนึงนะ ขาดมันเหมือนโคมไฟหรือเหมือนศาลพระภูมิอะไรบางอย่างอ่ะมีป่ะ
สามภูมิมันอยู่ข้างหน้าหรือเปล่า
ไปดูข้างหน้าไป
เขายังไม่เจอเลยนะ
จุ๊บจังหวะนี้เฮ้ยเราต้องรีบไปเร็วรีบไปเร็วรีบไปรีบไปรีบไป
ถ้ามันเหยียบหลังเรามันเราตายได้เลยนั้นหนักขามันดูหนักแน่นมาก
นั่นนี่เราต้องรีบไปเว้ย ใช่รีบไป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 
ไปอยู่
เฮ้ยมันมองเราทำไมวะมันได้เสียงน้ำแน่เลยวะ เฮ้ยนี่ไงเจอแล้วเจอแล้วศาลภูมิ
โอเค
สวย เกือบแล้ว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  ตอนนี้หันไปทางอื่นดีวะหันไปทางอื่นดีวะหันไปทางอื่นดีวะ โอ้ยไม่หันไปทางอื่นว่ะเพื่อนไปเดินตามไปเดินตามไป
ชุบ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 
มอบ
ฮึบมองเดี๋ยว มันมาดักหน้าแล้วมันรู้ว่าเราจะมาใกล้ถึงแล้วหรือเปล่า
นั่นดิ แย่แล้ววะงั้นฉันว่าฉันเฮ้ยทางนี้เว้ยทางนี้ เดี๋ยวฉันวิ่งไปฝั่งนู้นแล้วนะวิ่งไปฝั่งนู้นแล้วนะตามมาเร็วฮุบจังหวะนี้
ไปเร็วไปเร็ว
โอเคจังหวะนี้เคลียร์ขึ้นมาสวยโอ้ย
มาแล้วขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว
นี่ไงเราเก็บมาแล้วแล้วไงต่อเราต้องวางตามจุดเหรอ
ไงต่อ มันคือยังไงวะมันต้องมองจากมุมข้างบนเหรอแบบมองจากข้างบนมันจะเป็น
เราต้องวางป่ะ เราต้องวาง ใช่เราต้องวางอะไรอ่ะวางหัวกะโหลกป่ะเนี้ย ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
อันนี้หัวกะโหลกฉัน
หัวกะโหลก
ต้องวางหัวกระดิ่งฝั่งนั้น
ไฟติดแล้วเพื่อนหัวกะโหลกไฟติดแล้วนึงต่อไปไอ้อันขวาบนคืออะไรนะสามภูมิป่ะใช่ป่ะ
โอเค
อันขวาบนอ่ะ
ใช่ป่าวะฉันดูให้ใช่ศาลพระภูมิ
โอเคสามภูนะวางก่อน
ฉันวางกระทิงนะ
ได้แล้วได้โอเคได้แล้วได้แล้วต่อไปหัวกะโหลกอันนี้วางไหนอะ
อันนี้ฉันให้นายเลย
อ๋อเอาไม่ใช่นี่เหรอ
ไม่ใช่
เอาใช้เก็บมาทำไมเนี่ยโอเคเรียบร้อยแล้วต่อไป
อ้าว เรียบร้อย
หมดยังหมดยังเฮ้ยประตูไปแล้วประตูไปแล้วประตูไปแล้วมาเร็ว
ถูกไหมอันนี้ถูก ไปเลยอิสรภาพ
เข้ามาเข้ามามา
อ้าวไม่ใช่
โอ้ไม่ใช่เหรอเพื่อน
ทางตัน
มันคืออะไรมันคืออะไรวะเนี่ยหรือมันต้องมีเฮ้ยเพื่อนมันมีตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้มันเป็นกำแพงเห็นไหมเนี่ย
ทางตัน ฮะ
มันเป็นกำแพงใช่มันคือเป็นกำแพงลุกไปได้มันสามารถทะลุไปได้เนี่ยเฮ้ยเกียร์ข้างหลังนายโอ้ยโอ้ยตกใจหมดเลยแค่ต้องช่วยหาแล้วไม่ทางที่ลุกไปได้ทางนี้ทางนี้ทางตรงตามมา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 แล้วก็
อ้าวไม่ใช่ทางตันเหรอ ว้ายมันมาตอนไหนวะ โอเค ตามอยู่
ซ้ายตรงนี้ตันมาเพื่อนตรงนี้ตัน
โอ้ยเอาทางนี้
ทางนี้เหรอขวาใช่ไหมโอเคไปแล้วก็ต่ออันนี้ไม่ใช่ อันนี้ใช่ไหม
ไม่ใช่
เร็วเร็วเฮ้ยมันมาแล้ว
โอ้ทางกู
โอ้ยโอเคไปด้วยไปด้วยไปเร็วไปเร็วโอเคขวาไม่ใช่
ทางนี้ วันนี้อันนี้
ตรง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 ไปตรงแล้วซ้ายอะ ซ้ายไม่ใช่ตรงไม่ใช่
ไม่ใช่
ขวาป่ะขวาโอเคตามมา
ว้าย
แล้วก็ซ้ายตันหน้าหน้าหน้าโอเคไปไปไป
โอเค หน้าได้
ต่อไป เราไปหน้าไหมเราไปหน้าไหมหน้าไม่ใช่ขวาขวาแล้วขวาไปเร็วไปเร็วทางนี้
ขวาได้
อุ้ย
ไปอยู่
อิสรภาพไปเร็วเพื่อนไปเร็วไปเร็วไปเร็วอิสรภาพอุ้ยมีกระสุนลูกซองด้วยเราต้องหาปืนเร็ว
อันไหนจะยิงลูกซองยังไงแบบเอาดีดนิ้วเหรอ
หาปืน เฮ้ย เจอแล้ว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 เจอกระสุนแล้ว
เอา เจอแล้วอุ้ยไปนัดมาดิ
ตรงนี้แหละเรามาเข้ามาเราเข้ามา ลุงขอโทษนะครับผมต้องฆ่าลุงจริงไม่งั้นลุงจะกินผม
เราจะกลายเป็นฆาตกรหรือเปล่าว้าย
เอ้ย รอลุงมารอลุงมาลุงขอโทษนะครับลุงผมเข้าใจว่าลุงเตือนผมแล้วแต่ว่ามันเป็นไปไม่ได้ที่เราจะไปฆ่าลุงไม่งั้นลุงจะไปกินคนอื่นต่อ ฆ่ามันอีกแล้วฆ่ามันลุงเจ็บ
ใช่ มัน
เอ้ยเอ้ย
เรามันกัด
ยิงมันเอ้ยไม่โดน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 สวย ตายแล้ว
ตายแล้วเหรอ
yes
เอ้า
อุ้ยที่นี่มันที่ไหนวะเพื่อนดูดิ อุ้ยมีคนตายด้วยดูดิ นี่มันสร้างปัญหากับพังอะไรบางอย่างก็ไม่รู้อะดูดิมีหลายศพคนเลย
มันคืออะไรวะ ใช่ไหม
เฮ้ยฉันว่าฉันมีไอเดียเพื่อนเรา
อะไร
ต้องเก็บกระดูกทุกคนที่เราเห็นตามที่เราทางผ่านที่เราผ่านมาเอาไป
อืม
ฝังให้เขาเถอะไป
โอ้ยมีเป็น30 กว่าอันเลยนะมี30 กว่าอันเลยนะศพเนี่ย
รู้ได้ไง
จะนับอยู่
อ๋อที่ผ่านมาเหรอเออน่ะอย่างน้อยเราก็กระดูกเขาเนี่ยไปฝังให้เขาหน่อยไปไม่งั้นเขาคงไม่ไปผุดไปเกิดหรอกเพื่อน
ใช่เผื่อมัน โอเคเพื่อน
นะ ไปกลับทางเดิมเพื่อไป เอาศพแต่ละไปฝังต่ออีก30 กว่าศพไป